สวัสดีค่ะ
มันไม่ฉันอยู่หลัง
นี่ก็เรา ก็มาอยู่บ้านยายนะคะ ที่นครสวรรค์นะคะ นี่ก็จะมาสอยมะขามกิน
ไม่ไม่ไม่จ้ามัน
แม่เจ้ามันหลุดอ่ะ
อุ้ยดอก
ถ้าดูบ้านยายบ้านยายน่าอยู่มากเลย
ดอกเข็มมันสวยมากเลย
ใช่
มีต้นดอกไม้เยอะแยะเลย
นี่ค่ะ เราจะพาดู
เดี๋ยวดิ
นี่มีดอกสวยๆด้วยค่ะ
อุ้ยนี่ไง
แต่
สีเหลือง
อยู่ใกล้ๆทุ่งนานะคะ
ปอ แต่แต่บ้านยายพังเลย
หึ ฮะ
บ้านยายพังแล้ว
ทำไม
นั่นไง เห็นไหม ข้างฝา
อืม
ไม้มันเก่ามากแล้ว
ผุหมดแล้ว
อยู่มาต้องนานแล้วบ้านหลังนี้ แต่สังกะสียังดีอยู่
สังกะสีก็รั่ว
เลือเลือเป็นบาง
สังกะสีทนทาน
รั่ว
อยากอยู่นี่ ไม่อยากกลับสุรินทร์เลย
สังกะสีก็รั่วแล้วฝาบ้านก็หลุดแล้ว ไปถ่ายตรงนี้ มันจะมีทุ่งนา
ไปถ่ายบอก
มะขามเปรี้ยวมากเลย
โอ้อยากกินอ่ะ
ก็ยังมัดไม้ไม่ได้เลยมัดไม้ให้
อยู่ นู่นนะคะ ตรงนู้นเยอะมะขาม
เนี่ยเตะไอ้เนี่ยมันยมปลูกมันไม่ขึ้นอ่ะ มันไม่ออกลูกอ่ะมันยมปลูก
นะ ไปดูสิ ไปดูต้นไม้ในบ้าน
นี่มีดอกอัญชันด้วย
ใช่แล้ว
มีดอกอัญชันด้วย
ดอกอัญชัน ดอกอะไรสีแดง
แต่มะยม ยังไม่ออกลูก
สีชมพู
มะยมยังไม่ออกลูกนะ
อืม ถ้ามาตอนคืนเนี่ย เห็นลายเนี่ย ตกใจมากเลยนะ
อันนี้มันคือดอกโป๊ยเซียนใช่ไหม
ต้นอัญชัน
นี่มันคือดอกโป๊ยเซียนใช่ไหม
หนามเยอะ
สวยนะ ภาษาว ดอกโป๊ยเซียน
หนามเยอะ ก้านมันหนามเยอะ นู่น เก็บมะขาม
อุ้ยมะละกอมีมะละกอด้วย ทำตำบักหุ่งกิน อุ้ย
ไม้ก็จะหลุดแล้ว
ถ้าเองไม่มาทันเขาเมื่อกี้เขาเหยียบแล้วนะ อยากไปทุ่งนาจังเลย
จะไปทาง เวลาไม่พอลูกก็ต้องรีบกลับ
เออหลังหนู
เอ้ย กระเด็นไปนู่นมั่วตัวเลย
ฮะ พอ
เอาไว้กินเปรี้ยวเมากับ น้ำพริกไปด้วย
ทำไปเกลือไปกินไปเลย นะคะ
เอี้ยวระวัง
ไปอยู่นู่นเปล่า
เออ
ฮะ
ลุงมาใช้ไหม
ไปเป้า พาไปเลี้ยงช้าง
บอกสิกูไม่ไปหรอกของสิ
ในใจก็อยากไปแหละ <laughs> รู้นะ
โอ๊ย
เอาไม้มันจะเริ่มพังแล้ว
ไม้มันพังแล้ว คิวหักงูกระดูดหมดแล้ว
เก็บไม่ทันเออ
เดี๋ยว
ฮะ พอไหมอ่ะ
อร่อยอร่อย
เนี่ย
พี่ชาย พี่ชายน้องปอ เสื้อขาว
เอาถึงไหม แบบนี้กำลังอร่อย
แซ่บ เพราะว่าถึง ถึงสิ
ไม้หักนะ <laughs> เข้าปาก
เยี่ยมปากเลย
ปิดเทอมใหญ่มาอยู่นี่
ฮะ
ปิดเทอมใหญ่มาอยู่นี่ดีกว่า
ดอกอันเนี้ยเดี๋ยวไปหามาปลูกดีกว่าว่ะสวย
นู่นที่น้องนู่นสีเต็มเลย
เนี่ยสวยมาก
ตอนนั้น ที่นั้นนู่นเต็มเลย นี่สวย ปลุกไปตามทางหนู
สวยไหมสวยไหมคะ
สวยไหม
หนูสวยไหมคะ
มันคือดอกอะไร
ว่างๆ
หนูสวยไหมคะ
ว่างๆหนูสามารถมานั่งเล่นอยู่นี่ได้ ถ้าหนูอยู่แถวนี้ แต่หนูไม่อยู่ต้องกลับไปนู่นนะ นี่นะคะที่นั่งเล่น
อะไร
จะพาไป
อะไรเหรอ เฮ้ย
อืมรถ ตุ๊ก นะคะรถตุ๊ก ฮะ ชื่ออะไรนวลเหรอ
นวล
นวล หมา <laughs> ชื่อนวล เดี๋ยว นี่ค่ะมีบ่อน้ำ
อันนี้ก็ต้นมะขาม
ตอนเด็กๆปู่
อันนี้ต้นใหญ่มาก
ตาเขาชอบเรียกก็ปู่บะบ่อจระเข้ตอนนั้นหนูจะลงไปเล่นน้ำดู ดูป้าศักดิ์ทำอะไรอยู่ ร้อนมากเลย ไก่ เปรี้ยวมาก อร่อย ขโมยเป๊ะนั่น นี่เป็นบริเวณในบ้าน
ล้านเหลือแต่เงินล้าน
นะคะ
เอาไป ใส่โซ่ไปน้องนะ พันหนึ่ง
เออตัวนั้นมันชอบหนีหนูอ่ะ ตัวนี้ไม่หนีหรอกใช่ไหม
กลัว
อะไรอ่ะ
กะละแม
ข้าวเหนียวแดง
เอาเปมาเลี้ยงยังไงเลี้ยงก่อน
มานี่
หรือจะเอานั้น
เอาอะไร
ยกขึ้นยกลงอยู่
ไปทำพริกเกลือ
นี่กูบอก
ภาษาอะไรทำภาษาทำ
อืม
อันนี้เอาไปกิน
ฮะ
โอ๊ยอย่ากระโดดหนีพี่สิเดี๋ยวจะเจ็บ
ไม่รู้ว่ามันจะเอากันไง
ขึ้นไปอยู่บนบ้านดีกว่า
ขึ้นไปดูบนบ้านนะคะ
เอาน้องแม่ไปด้วยดีกว่า
นี่นะคะบนบ้านมีแต่ของที่นอนนะคะตรงนี้
น้องแมวน่ารักไหม น้องแมวน่ารักไหม
นอน
น้องแมวน่ารักไหม
ฮะ น่ารัก
น้องแมวกลัวความสูง มีกระจกด้วย
แต่ก่อนตอนที่อยู่ตอนนั้นยังไม่ผุเท่าไหร่
นี่ก็บ้านใหญ่ก็ผุ ดู
อันนี้หัก เขาขายอะไรอ่ะ
เขาขายอะไร
ของ
ของอะไรอ่ะเออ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 
แบบเสืออะไรหรือเปล่า
อ๋อ
นี่เป็นห้องเก่า เหมือนกับห้องนอนอันเก่าของพวกเราแป้ง
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ทีวีอันเก่าที่
เนี่ยสมัยโบสมัยก่อนเขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไร มา มาเลย
ไปค่ะ ออกข้างนอกกันเพราะว่า
บ้านใหญ่ก็ เออเอออย่าโอ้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 
คน แมวจะตกนะ
น้องแมวเขาจะลงเดี๋ยวพี่ไม่ให้ลง
ค่อนข้างที่จะ
เอ้ยนี่ไงทีวี
รกนิดนึงนะคะ เพราะว่า
นอนตรงนี้แล้วก็ดูทีวีตรงนี้
ตากับยายอยู่สองคน
นี่คือบ้านแบบ อยู่มานานแล้ว
ใช่ค่ะนะซึ่งน้องปอกับน้องแป้งก็เคยอยู่นะคะ
ค่ะ
เคยอยู่ตอนเด็กๆตอนปหนึ่งปสองปสาม
จะเอ๊ะ ไปเดี๋ยวเราพาไปดูตรงตรงไหนดีอะ
ไปดูค่ะเขาท่า เห็นน้องปอด้วย <laughs> เดี๋ยวหน้าต่าง บริเวณรอบบ้านนะคะ ทุ่งนานี่สวยมากเลยค่ะ
เนี่ยดูจากข้างบนแบบสวยมากเลยนะตอนนั้นอะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเฮ้ยมีว่านหางจระเข้ด้วย
อืม อืม ต้นตะไคร้
ปู่ก็แบบชอบปลูกผักอะ
ใช่ ปลูกผักเอาไว้กิน ในอันนี้คือสวนผัก
น้อง น้องเมียกลัวความสูง
นี่คือสวนผัก นี่มะละกอนะคะ เริ่มออกออกลูกแล้ว
มีพริกด้วย เฮ้ยมะเขือเหรอเฮ้ยนั่นมันคือต้นคุณนายตื่นสายหรือเปล่าวะดอกแดงๆตรงนั้นอะ
อืม ไป ไปกัน
ลงไปข้างล่างกันดีกว่า
ลงไปกันข้างล่างกันค่ะ เพราะว่ายายเขาให้ลงไปนะคะ เพราะบ้านมันไม่สมบูรณ์แบบนะคะ บ้านมันค่อนข้างที่จะไม้ผุ ลงไปกันค่ะ
นี่ก็คือบันได
ใช่ค่ะนี่นะคะ
นี่คือไอ้นี่ประตูปิด
ปิด
ตึงปิดลงมา
ตึง อะไร <laughs> โอ้ย ตอนน้องปอเด็กๆนี่ลงบันไดน่าเสียวมากเลยนะ
เอาหมูใส่ตู้เย็นให้แม่ดิ
ระวังที่กล้องสั่นกล้องคองคอนคองคองคอง
นี่ห้องครัวนะคะนู่นจะเป็นกระสอบข้าวนะคุณยายแม่
เออ แมวตัวนู้นน่ารักอะแต่ไม่ยอมให้อุ้ม
นี่นะคะ
นี่ยกนี่ไปก่อนเดี๋ยวของกิน
มีอีกนี่คือเตียงนอน นี่นี่คือเตียงนอนอีกเตียงหนึ่ง
นี่นะคะ
เอ้ย
เตียงนอนพี่
ยายนอนบนบ้านหรือว่านอนข้างล่าง
บนบ้านหนู
บอก พี่เพชรนอนข้างล่างนะ
เออ
นะคะ
แมวตัวนู้นน่ะน่ารักจะไม่ยอมให้อุ้ม
อยู่ไหมล่ะ
ปิดเทอมใหญ่ก่อนเดี๋ยวมา เดี๋ยวมานอนด้วย
เออเออเออ
เตรียมที่นอนไว้ให้ผมด้วย
เออ
<laughs>
เดี๋ยวจะซื้อไว้ให้อย่างสวยเลยทำมา
เครื่องซักผ้าอันเก่านะคะ ตรงนู้นอันที่ตากผ้านะคะ
มันก็มีอันเดียวนี่แหละ
นี่
มันจะมีอันไหนอันใหม่
เอา
ห้องน้ำยังไม่มีเลย
ไหนเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
ไม่ต้อง อายเขา เอายกไป
อืม
ห้องน้ำเหมือนเหมือนห้องน้ำไหมเนี่ย เหมือนห้องน้ำแย่กว่าห้องน้ำวัดอีก ยังไม่ได้ทำห้องน้ำนะคะไม่มีห้องน้
ได้ใส่พริกไหมน่ะ
ห้อง ห้องน้ำ
ใส่ใส่
ส้วมเริ่ม
รสดีไหม
โทรศัพท์ใครเนี่ย
ส้วมส้วมเริ่มจะทรุดลงแล้ว
โทรศัพท์หนู
ถ้าเกิด เอฟ ซี ท่านใดชอบใจคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ทำอะไรนะ
เฮ้ยมึงเติมโทรศัพท์กูมั่งสิ
ทำน้ำพริกมะขาม
เติมเน็ตให้กูมั่งสิ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ